สวัสดีครับ และนี่คือช่องของอ้ายณตคนเมือง วันนี้ผมมีคำถามครับ ผลไม้อย่างอ้อตกน้ำแล้วดังที่สุด นี่ครับ ส้ม สวัสดีครับปิ๊กมาปะกันทำแล้วนะครับกับผมอ้ายณตคนเมืองนะครับ แล้วก็วันนี้ผมมีนี้ผลไม้ อันนี้เป็นของว่า ผลไม้ขึ้นชื่อของบ้านผมผมเนี่ยอยู่เป็นคนอำเภอชัยปราการนะครับจังหวัดเชียงใหม่ แถวบ้านผมเนี่ยมีสวนส้มเขียวหวานนักขนาดนะครับ เป็นของขึ้นชื่อ ดังไปทั่วประเทศเลยก็ว่าได้เนาะ <laughs> นะครับ นี่หลายคนเนี่ยชอบชอบที่จะกินส้ม กินสดๆนะครับ รสชาติมันดีหวานๆส้มๆส้มๆหวานๆนะครับ แต่ว่าบางคนเนี่ยเจอบางแก่นเนี่ยมันจะอ๋อไม่มาส้มนะครับส้ม ตาลิ่วนะครับ <laughs> เนาะ นอกจากกินสดแล้วเนี่ยเอาไปทำอะไรอย่างได้พ่อง วันนี้ผมมีเมนูมานำเสนอครับ เมนูนี้เลยครับ นี่ครับ เอาเปลือกส้มมานะครับ หลังจากที่แกะส้มเสร็จปุ๊บ เอาไฟแช็กมาปอกครับผม แล้วก็ บีบใส่ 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 บีบใส่ถามว่าเกี่ยวอย่างกับเมนูนี่ก็บะเกี่ยว <laughs> เล่นให้ดูบ่ได้นี่ของเล่นสมัยสมัยผมเป็นละอ่อนเนาะเอาเนี่ยมาเล่นและเมนูแต๊ะที่ผมจะเอามานำเสนอให้ทุกคนได้ดูได้ลองทำกันวันนี้ นั่นคือเมนูส้มเขียวหวานพริกน้ำอ้อยครับผมจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ และนี่คือวัตถุดิบนะครับที่เราจะเอามาทำส้มเขียวหวานพริกน้ำอ้อยวันนี้ อันแรกเลยก็คือส้มเขียวหวานวันนี้ผมใช้ส้มเขียวหวานนะครับ สามแกนเนาะโดยประมาณใครจะชอบใครอยากกินนักกว่านี้ก็ก็เอามาเพิ่มได้นะครับ แล้วก็มีพริกแห้งนะครับพริกแห้ง มีขิง นะครับขิงนิดหน่อย แล้วก็มีหอมแดงนะครับหอมแดงก็ปอกเรียบร้อย แล้วก็ มีน้ำอ้อยนะครับน้ำอ้อย แล้วก็นี่ที่ขาดมาได้แหมหนึ่งอย่างนะครับอุ้ย มากู้เทปมากู้คลิปนะครับ น้ำปลาร้าแม่บุญศรีกลิ่นหอมชวนน้ำลายไหล แต่ไม่มีใครซื้อนะครับ <laughs> แปะกินเองครับลำนี่ ขั้นตอนแรกนะครับ ได้ส้มเขียวหวานมาแล้วเราจะ <coughs> แกะก่อนนะครับ แกะ เอา ตั้งในมัน มาเนาะ แกะเปลือกออกนะครับ นี่ผมใช้สาม แกนนะครับสามแกนก็คือสามลูก โอ้ ปุ้งดังจืด <laughs> ส้มเขียวหวานน้ำซุปเขียวหวานปุ้งดังจืด นี่ครับ หลังจากที่แกะเสร็จแล้วนะครับก็ เอาใยมันออกให้หน่อยก็ได้ นะครับ บางคนชอบกินใยก็กินนะครับเคี้ยวหยัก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 เข้าไปอ่าเป็นใยอาหารนะครับ <laughs> บางคนไม่ชอบก็แกะออกก็ได้ผมผมจะแกะ บานักนะครับ เนาะหลังจากนั้นเสร็จแล้วเนี่ยเราจะ เอ่อนี่ครับ ผ่า ผ่าครึ่ง ผ่าครึ่ง นะครับนี่ลงไป เพราะว่าคือมัน นี่ครับผ่าครึ่ง ผ่าครึ่ง ให้มัน กินง่ายนะครับ น้ำพริกที่เราทำเนี่ยมันก็จะได้เข้าเนื้อเข้าจิ้น ของส้มเขียวหวานได้อย่างเต็มที่นะครับ <laughs> นี่ครับ นี่ครับได้ส้มเขียวหวานแบบนี้แล้วนี่ส้มเขียวหวานที่ที่ผ่าครึ่งนะครับนี่ประมาณหนึ่งถ้วยอ่าหนึ่งจานนะครับเดี๋ยวเราจะไปตำน้ำพริกกันต่อเลยครับมีอันแรกเลยใส่พริกแห้งนะครับ ผมใส่ประมาณ เจ็ดแก่นเนี่ย บ้านผมนี่นะเพิ่นบอกว่าไอการตำน้ำพริกเนี่ย ถ้าจะฮื้อลำต้องใส่เลขคี่ หมายถึงว่าใส่พริกเข้าไปเนี่ยประมาณเลขสามเลขห้าเลขเจ็ดนะครับอันนี้ มาหูเหตุผลครับผมก็เนี่ยตัวมันนะ <laughs> แต่มันก็ลามแมเนอร์ หลังจากนั้นใส่หอมแดงครับผมใส่ประมาณ สองสามหัวนะครับ ใส่ลงไป นะครับเอามือป้องเหียหน่อยนะครับ <laughs> มือป้องหมายถึงเอมือเออ่าป้องกันบ่ให้น้ำพริก มันสดออกจากโคกนะครับ อ่าใส่ขิงใส่ขิงลงไปหาอ่าหน่อยนะครับ ใส่ขิงลงไปให้มันหอม สรุปเป็นขิงว่าเป็นหอม ขิงนะครับขิงกลิ่นหอมขิง <laughs> ก็จะเอาเหี่ยกู้เม็ดกู้บาทห้าบาทสิบบาทเอาหมดหนอมุกนี่นะ นี่นี่ครับสูตรนี้เราจะไปใส่กะปินะครับเพราะว่าถ้าใส่กะปิแล้วมันจะกลายเป็น พริกแกงไปเหียนะครับ หลังจากนั้น ใส่นี่ครับน้ำอ้อย น้ำอ้อยเนี่ยใส่ผมใส่สองก้อนนะครับ หน้าตาจะประมาณนี้นะครับน้ำพริกเนาะหลังจากนั้นครับใส่น้ำปลาร้า นะครับใส่ประมาณ หนึ่งปาก โดยประมาณ ต่อกลิ่นหอมยั่วใจใส่แฮมสักน้อย ใส่ลงไป นี่ครับ อันนี้พริกเขาเริ่มเลียกแล้วเริ่มละเอียดแล้วนะครับผมต้องตำแห้งก็ได้ อ่า คลุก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 ให้มันเข้ากัน หน้าตาของน้ำพริกจะประมาณนี้นะครับนี่ เสร็จแล้ว นี่ครับ โคตรออกครับน้ำพริก เทใส่ ส้มเขียวหวานที่เราได้เตรียมไว้ นี่ครับ แล้วก็ กลครับกลกลก็คือคน คลุกเคล้าให้เข้ากัน อือหืออือหืออือหือ โอ้ย ก็ยังน้ำลายปุอีลำเหลือเนี่ย <laughs> นี่เสร็จแล้วนะครับกับเมนูส้มเขียวหวานพริกน้ำอ้อยนะครับ ดมพอนะมันตึง เพราะว่ากลิ่นมันตั้งดังนะครับ <laughs> เนาะมันมีทั้งกลิ่นของพริกนะครับกลิ่นของ ขิงเนาะกลิ่นหอมแดงนะครับกลิ่นของน้ำน้ำฮาน้ำปลาร้ามัน น้ำลายมันปุ๊นะครับนะเดี๋ยวผมจะจิ้มให้ดู นะฮะ อือหือ เนี่ยอย่าไปหอมว่าบอลเม็ดไหนออกอ่ะ <laughs> อืม อืม อือหือ อ่า อ่า อูได้กำเดียวครับกำเดียวแล้วแตะ เหมาะ เหมาะแตะแตะนะครับอันนี้นะ <laughs> ลองไปเนี่ยกันดูนะครับ วัตถุดิบมีแค่ ไม่กี่อย่าง ยิ่งขายได้ส้มเขียวหวานที่มัน ที่มันแบบส้มๆหน่อยอ่ะ <laughs> ที่มันแบบมีรสเปรี้ยวๆหน่อยอ่ะ เอามาอย่างอีนะซ้ำอีเลยอะเหมาะแต่แต่น่ะ อืม อืม ครับผมและช่วงท้ายนี้นะครับกับช่วงกำเมืองวรรณกรรมวันนี้ขอเสนอคำว่า เบอะครับ เบอะ เบอะมันเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปดูกันครับหลังจากที่ แกะส้มเขียวหวานแล้วเอาเปลือกออกนะครับแต่ว่ายังไม่ได้เก็บเตื้อเนี่ยครับเนี่ยเฮียเบอะเฮียเบอร์นอกกำเมืองนะ <laughs> เบอะนะครับก็หมายถึง ไม่เป็นระเบียบนะครับวางเลี่ยราดวางสเปะสปะนะครับที่เราจะได้ยินกันบ่อยในกำเมืองที่เปิดห้องว่าเฮียเบอะเฮียเบอนะครับก็คือเอาวางไว้สเปะสปะโลกลุงลังนะครับไม่เป็นระเบียบนะครับวันหลังเนี่ยถ้าใครถ้าคนเมืองมาอู้ตัวแบบอุ้ยพอฮะ พ่ออันหน้าตัวยังมาเฮียเบอะเฮียเบออะไรนะโคตรได้เลยเนอะแสดงว่าเปิ้นว่าหน้าเฮาน่ะเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับเฮียเบอะเฮียเบอ <laughs> อันนี้ยกตัวอย่างมาได้แต่จริงๆเปิ้นใจกับอ่าเปิ้นว่าใจกับสิ่งของอีมากกว่านะครับอย่างเปลือกส้มที่ผมมาขว้างวันนี้ยังไม่ได้ขว้างเตอเนาะเอาวางศาสตร์ไปเฮียเนี่ยเฮียเบอะเฮียเบอนะครับ ขอบคุณจัดหนักนะครับขอบคุณจัดหลายขอบคุณบ่ได้บะมีอย่างฮื้อนะครับ ที่ดูคลิปมาจนถึงช่วงช่วงของท้ายนี้นะครับ คลิปหน้าผมจะมีเมนูอะหยังมานำเสนอของกินเมืองเมืองของกินบ้านเฮาลำๆมานำเสนอคอยดูคอยติดตามกันตัวนะครับถ้าชอบ ถ้าชอบถ้าม่วน มาเตอะมากดเตอะกดติดตามไว้เตอะ รับรองว่า คือคือผม <coughs> ทำคลิปทำรายการนะผมไม่อยากจะให้คนดูเนี่ยดูแล้วเครียดคนชีวิตเฮานะเฮาเจอเรื่องเครียดมามากมายแล้วเฮาเยอะแยะมากมาย ปันเลอะขี้เต๋อเฮียเบอเฮียเบอนะครับ อยากจะให้มาดูช่องผมแล้วรู้สึกว่าเอ้ยดูแล้วได้ผ่อนคลายดูแล้วอารมณ์ดีดูแล้วอ่ะดูแล้วได้ ไอเดียได้เมนูไปทำไปแยะกินลำๆตัวนะครับฝากไว้ตัวนอกกดติดตามโคตรพอกันนักๆนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย